ไปต่อกันที่อีกท่าทีของหนึ่งพรรคการเมืองกันบ้างนะครับ คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ก็ออกมาบอกว่าก็รอผลเลือกตั้งที่ไม่เป็นทางการจะเห็นเค้าลางในเรื่องของการดีลจัดตั้งรัฐบาล และก็บอกว่าเงื่อนไขไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของจำนวนสสแต่ต้องไปดูด้วยว่า
อืม
จะสามารถทำงานด้วยกันได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
อืมครับ เพราะว่าก้าวไกลบอกแล้วนะครับมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง
เขามีนโยบายที่ชัดเจนตั้งแต่ตอนช่วงหาเสียงแล้วนะครับนี่คุณชัยวุฒิได้พูดถึงภายหลังจากการปิดหีบเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยขอไปลุ้นดูผลคะแนนก่อนเพราะว่าทุกเขตที่ดูจากโพลก็ดูแล้วตอนนั้นน่ะณตอนนั้นยังสูสีนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
ซึ่งต้องไปติดตามสุดท้ายว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไร แต่ตนมองว่าเป็นเรื่องของเขตมากกว่า เพราะว่าถ้าดูเรื่องของกระแสพรรคเราอาจยังมองไม่ออกนะครับ แต่เขตที่เราส่งผู้สมัคร แล้วก็ไปเช็คจากการทำโพลในพื้นที่ เชื่อว่าเรามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จตามเป้าในหลาย ๆ เขต ส่วนตัวก็มั่นใจว่าจะได้ผลเลือกตั้งที่ออกมาดีพอสมควร แต่ต้องไปดูตอนจบเพราะว่าคะแนนตอนนั้นสูสี
อืม ครับ
อย่างไรก็ตามยอมรับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็แข่งกันในพื้นที่หลายพรรคไม่มีแบ่งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านทุกคนที่ลงสมัครก็สู้กันอย่างเต็มที่ครับ
อืม
คะแนนก็เลยดูเหมือนจะเดายากและก็กระจัดกระจายกันไปหมด ไม่ใช่ตามกระแสอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของตัวบุคคลอีกด้วยนะครับ
อืม อันนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับคุณธนกรก็คือช่วงแรกของการนับคะแนนซึ่งทางคุณชัยวุฒิเองเนี่ยก็วันนี้สื่อก็ถามเหมือนกันเรื่องของการจับขั้วรัฐบาลเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยจะมีการคุยกันในช่วงใด
อืม ใช่ครับ ครับ อืม
คุณชัยวุฒิเองก็บอกว่าทราบว่าบางพรรคเนี่ยได้มีการคุยกันแล้วก่อนหน้านี้เพราะว่าเป็นพรรคที่คุ้นเคยกันมีความสัมพันธ์กันผู้ใหญ่ก็คงมีการคุยกันเป็นระยะระยะอยู่แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยก็จะต้องรอผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการออกครบก่อน
ครับ
ก็พอจะเห็นภาพการพูดคุยนั้นตั้งแต่นั้นเนี่ยแต่คุณชัยวุฒิก็มองว่าถึงคะแนนจะออกมาแล้วเนี่ยแต่ก็คิดว่าการคุยการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ไม่น่าจะจบง่ายๆเหมือนกันนะครับก็อาจจะต้องคุยกันหลายวันแล้วก็บอกว่าซีกของทางรัฐบาลเองก็ทำงานเหนียวแน่นมา4
อืม นั่นแหละฮะ
ปีด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้สื่อก็ถามคุณชัยวุฒิว่าเป็นไปได้ไหมที่พรรครัฐบาลเดิมเนี่ยจะคุยกันแล้วก็ยังกอดกันยังแน่นอยู่
ณ ตอนนั้นนะฮะ
นะตอนนั้นนะบอกก่อนนะคุณผู้ชมอันนี้คือนับช่วงแรก
ครับครับ ย้ำห้วงเวลานะ เวลานั้นนะ
ที่คะแนนออกนะครับคุณชัยวุฒิก็บอกว่าเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลพูดคุยกันตลอดเพราะทำงานด้วยกันมา4 ปีมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่คงบอกไม่ได้ว่าจะจับมือกันเหมือนเดิมไหมเพราะการร่วมรัฐบาลแต่ละครั้งต้องพูดคุยเริ่มต้นกันใหม่เนื่องจากสมการทางการเมืองนโยบายและเหตุการณ์ทางการเมืองมันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับ
ก็ทำให้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอกว่าต้องเหมือนเดิม
ครับ
ก็เลยขอไม่ใช้คำว่าพรรคร่วมรัฐบาลเดิมนะ ก็เหมือนเดิมใช้คำนี้ไม่ได้ ส่วนจะมีการข้ามขั้วหรือไม่นั้นนะครับ ตอนนี้ไม่มีความเป็นขั้วแล้ว ทุกพรรคก็ถือว่าใส่กันแข่งขันกันอย่างเต็มที่ แต่เชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะทำงานเพื่อประเทศและก็ประชาชน คงจะไม่ได้ดูแค่เรื่องตัวเลขสสอย่างเดียวนะครับ คุณชัยวุฒิบอกแต่ต้องไปดูเรื่องความพร้อมความสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนพรรคพลังประชารัฐมีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีหรือไม่ คุณชัยวุฒิบอกในเวลานั้น ย้ำว่าในเวลานั้นบอกว่าขอดูคะแนนก่อนก็แล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ปิดท้ายอัปเดตอีกสักครั้งหนึ่งไหมครับ
ไปดูผลคะแนน
ผลคะแนนนะครับ
อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับในเวลานี้นะครับก็จากเว็บไซต์ของทางกกต.นะครับ อัปเดตเมื่อ 5 ทุ่ม 37 นาทีนะครับ ก็ตอนนี้ 75.62% แล้วนะครับที่นับไปอย่างไม่เป็นทางการ
โอ้โหครับ
เพื่อไทยแซงขึ้นนำก้าวไกลในแบ่งเขตแล้วนะครับ เป็น 113 ก้าวไกลตามมาเป็น 112 ครับเห็นไหมฮะ
แต่พอผมไปดูปาร์ตี้ลิสต์นะครับโอ้โหก้าวไกล
ทิ้งไปไกล
ยิ่งฉีก
ไปไกลมากแล้ว
เรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ
ยิ่งนับปาร์ตี้ลิสต์เพิ่มขึ้นเนี่ยก้าวไกลคะแนนเนี่ยทิ้งเพื่อไทย ไปไกลทุกทีทุกทีแล้วนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะ 9 ล้านแล้ว
แล้วก็เรื่องของสูตรจัด แล้วก็เรื่องของหลังจากนี้การจับมือกันการคุยกันสูตรจัดตั้งรัฐบาลคือพอเราเห็นภาพอย่างที่คนหลายคนบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าต้องเห็นภาพเรื่องของผลการเลือกตั้งก่อนตอนนี้เราเห็นค่อนข้างชัดแล้วล่ะ
ครับ เค้าลางมันมาแล้วนะ
ว่าสูตรเนี่ยมันควรจะเป็นสูตรไหนก่อน
ครับ
สูตรไหนหลังนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวข่าวเช้าเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยพรรคไหนได้ที่นั่งเท่าไหร่นะครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลในรูปแบบไหนอย่างไร ก็คงจะมีความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราไปพักกันอีกสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศและข่าวกีฬากันครับ
ครับ